ชิวๆอยู่ข้างหลังเวทีเหมือนแบบไม่ได้มาคอนเสิร์ตนั่ง
เออ
พอจะขึ้นมาปุ๊บตื่นเต้นทันทีเลยตื่นเต้นมากตื่นเต้นที่ได้มาคอนเสิร์ต
ตื่นเต้นว่ะ
Lipta
ครับ
น่าจะคอนเสิร์ตใหญ่เคยได้ขึ้นครั้งหนึ่ง เมื่อนานมา
8-9 ปีที่แล้ว
8-9 ปีที่แล้ว แล้วก็วันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ได้มาขึ้นที่นี่
ขอบคุณนะครับ
ก็ตื่นเต้นเพราะว่า เรามีแบบ อดีตอะไรเยอะแยะ ที่เชียงใหม่หมายถึงว่าในเรื่องดีๆในการ
เรื่องไม่ดีก็มีครับแต่สามารถที่จะ
ไม่มีใครทักอะไรเลยนะ
ไม่มีใครพูดเลยขึ้นเลยพูดเองอ่ะพูดเองอ่ะพูดเองอ่ะอยู่ดีก็
พี่ตู่ร้อนตัว
คือแค่มองสายตาก็ตกมาเห็นแล้วว่ามึงคิดอะไรอยู่
พูด
เรามีเรื่องวัยรุ่นด้วยกันที่ดีๆเยอะๆมากๆเลย
ครับผม
ใช่ใช่ครับแล้วก็เชียงใหม่ก็เป็นที่ที่พวกเรามีความทรงจำดีๆในการมาทัวร์ด้วยกันก็เลยตื่นเต้น
ครับ ถ้าพี่ตู่ไม่ร้อนตัวผมก็ไม่อะไรผมก็ลืมไปหมดละ
งงเหมือนกันอยู่ดีร้อนตัว
นะครับทุกคนครับนี่คือเพื่อนรักของพวกเรานะครับตู่ภพธรนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
จะเหมือนไปแล้วว่าไปแล้วคุณก็เหมือน family เดียวกับพวกเรานะ
อืม
เพราะว่าวันนี้คุณก็พาครอบครัวมาน้องชายผมพาครอบครัวน้องสาวผมก็มานี่ครอบครัวพวกเรา
ครับผม
อืม
มากันหมดเลยแล้วก็
ครับผม
เป็นคนหนึ่งที่เรียกว่าพี่ตู่เป็นคนน่ารักนะครับคือ
สุด
ไม่ว่ามีอะไรอ่ะถ้าคุณโทรหาตู่ภพธรอ่ะ ไม่รับ ล้อเล่น รับแล้วไม่เคยมีครั้งไหนนะที่เขาไม่เคยจะไม่ช่วยเหลือคุณเขาจะต้องเป็นผู้ชายคนแรกที่จะช่วยเหลือคุณอ่ะ
ๆอืม
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอครับ
จริงๆ
จริงจริงๆเขาเป็นคนพี่ตู่เนี่ยเป็นแบบคนที่ nice มากๆจริงๆคือบนเวทีเขาเป็นยังไงอ่ะข้างล่างเขาคือไม่ต่างกันเลยคือเป็นคนดีจริงๆครับ
โอ้ยตายแล้ว
นะครับ
<laughs> พี่ตู่ว่าอย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะ
ทีนี้
นี่คือ Lipta เกิดมาอวย
ผมคบแต่เพื่อนน่ารักน่ารัก
ครับ
ครับจริงครับจริงครับ
แล้วก็
ดีใจที่ได้เป็นเพื่อนกับทั้งสองคนเหมือนกันครับ
มันมี insight หนึ่งที่น่าสนใจมากคือตอนที่เราซ้อมคอนเสิร์ตเนี่ยครับคอนใหญ่ไฟกะจิ๊ดเนี่ยครับ
ครับ
พี่ตู่เนี่ยเข้ามาที่ห้องซ้อมแล้วก็
ครับ
บอกกับผมกับพี่แทนว่าเฮ้ย ถ้ามีโอกาสอะวันหนึ่งอะอยากทำคอนเสิร์ตจัง
หมายถึงคอนเสิร์ตของพี่ตู่เอง
คอนเสิร์ตของพี่ตู่
โอเค
แล้วก็เชื่อว่า อย่างผมกับแทนอะคือเรา
อ่า
คิดดังๆได้นะฮะ
เหมือนเป็น
ใจแป้วใจแป้ว
ไม่ใช่ ไม่พอพูดคอนเสิร์ตปุ๊บมันมีประมาณหนึ่งเสียงที่กรี๊ดแบบ
หนึ่ง L
เหมือนใครห้ามเขาอะไม่ให้กรี๊ด แล้วก็แบบ ครับกรี๊ดได้กรี๊ดได้ครับ
มี ผมว่า หลายๆคนน่าจะรอดูคอนเสิร์ตพี่ตู่อยู่แล้วพี่ตู่ก็เป็นคนที่อยากจะจัด
แล้วยังไงครับถ้าจะมีคอนเสิร์ตยังไงครับผม
เออ
ผมจะช่วยพี่ตู่จัดให้
คุยกับลิปตาว่าไง
เดี๋ยวช่วยช่วย
ได้ในวันหนึ่งผมมาช่วยพี่ตู่
ทุกคนช่วยกันหมดทุกคน
โอเคไหม
โอเคไหม
แล้วแปลว่าถ้ามีจริงๆ Lipta ก็ต้องมาเป็นแขกรับเชิญเพราะฉะนั้นพวกคุณตรงนี้ก็ต้องไปดูอีก
ได้โอ้โห
มันจะลำบากพวกคุณเปล่าๆนะครับ ไม่ใช่ไหมโอเค
แล้วผม
ผมจำนะครับ
แล้วผมดีใจมากที่คุณมีความรู้สึกอย่างนี้ขึ้นมา แล้วแบบอยากให้พี่ตู่
ใช่ใช่ใช่
กลับมามีคอนเสิร์ตแล้วก็อะไรด้วยกันเพราะพี่ตู่เป็นคนเล่นคอนเสิร์ตเยอะอยู่แล้วในเดือนหนึ่ง
จริงๆอย่าเอาคอนเสิร์ตนี่มันอาจจะเป็นปลายทางแต่ว่าจริงๆแล้วผมพูดกับพี่ตู่เสมอว่า ผมในฐานะน้องพี่ตู่คนหนึ่งและผมก็เป็นหนึ่งในฐานะ แฟนเพลงของพี่ตู่เหมือนกันอยากให้พี่ตู่กลับมาปล่อยเพลงบ่อยๆนะครับก็เขาไม่ค่อยเข้าใจว่าแบบ ไหนจะ ครอบครัวไหนจะถ่ายหนังถ่ายซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในฐานะแฟนเพลงหนึ่งคนของพี่ตู่ก็รู้สึกว่าปล่อยเพลงน้อยไปนะครับแล้วก็ยังอยากฟังเพลงพี่ตู่อยู่นะครับก็ ช่วยเสียงเป็นเสียงกรี๊ดดังๆให้กับพี่ตู่หนึ่งทีนะครับเพราะว่าทุกคนรอเพลงพี่ตู่อยู่เรื่อยๆเลย ไม่ค่อยปล่อย
ช่วยไหมคุณจะช่วยแบบ operate หรือว่าช่วยหน่อยไหม
ช่วยอยากโอ้โหผมอยากช่วยเขาเหลือเกิน อยากช่วยเขาเหลือเกิน
ช่วยจัดการบางทีเขาแบบ
ใช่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 
ขอบคุณมากครับ
นะฟังกันนะนี่ผมกับพี่แทนสัญญาแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
โอเค
นะครับ
โอเคงั้นคืนนี้เราไม่ต้องไปปาร์ตี้ที่ไหนต่อแล้วนะ ลงเวทีไปก็ไปแต่งเพลงกันเลย
ไม่ ไม่ไม่
โอเคพี่ตู่เราเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ต้องบอกว่าประมาณ
โอเค
อัลบั้ม Rhythm and Boy 11
ใช่ครับใช่ครับหลายๆคนตรงนี้น่าจะทันเนาะ ทัน
ก็ทำเสียงแผ่วๆหน่อย
ก็อุ้มลูกอุ้มหลานมาดูแล้วทันแหละ
จะบอกความลับนะครับอันนี้ไม่เคยเล่าให้ใครฟังเหมือนกัน
ครับ ว่า
จะดีเหรอ
จริงๆแล้ว
ยัง
เล่าได้ไหม
ลองดู
คือจะบอกว่า ในอัลบั้ม Rhythm and Boy 11 ผมอะได้ร้องเพลงเพลงหนึ่งชื่อว่าคำถามโง่ๆแต่
อืม แต่
จริงๆแล้วอะผมเป็นคนที่5ที่ได้ร้อง demo อันนั้น
เพราะว่าก่อนหน้านั้นจะมีคนอื่นมาร้องเพลงนี้
และคนที่ได้ลองก่อนก็คือหนึ่งนั้นคือ Two Popetorn
และ
ครับ
และในความเป็นจริงอ่ะจริงๆอ่ะผมอ่ะไม่ได้ชอบเพลงคำถามโง่ๆที่สุดจริงๆผมชอบเพลงเพลงหนึ่งชื่อว่า จะทำยังไง
ซึ่งความลับที่สองของเพลงนี้คือจริงๆแล้วคาโตะต้องเป็นคนร้องเพลงจะทำยังไงซะด้วยซ้ำไปในวันที่
ซึ่ง ครับ
จำได้ว่าพี่บอยยังไม่มีเนื้อเพลงนี้เลยแต่มีทำนองเพลงนี้แล้ว อะไรประมาณนั้น
พี่บอยร้องประมาณไหนครับตอนที่มีแต่ทำนอง
อ่ะคาโตะทำเหมือนสุด
ประมาณอย่างนี้แหละครับ มันจะเป็นประมาณเป็นภาษาสเปน
ภาษาฝรั่งเศสภาษาฝรั่งเศส
แล้วตอน
แล้วเชื่อไหมว่าเพลงจะทำยังไงเป็นเพลงที่ เวลาคนขอผมอะเขาจะไม่ขอเพลงนี้ถ้าเขานึกถึงอัลบั้มนี้เขาจะขอเพลงคำถามโง่ๆกับผม พี่ตู่หนูขอเพลงคำถามโง่ๆที่พี่ตู่ร้อง
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรองั้นขอที่ฉันรู้แล้วกัน
ไม่ถึงจะทำยังไงสักที
จะทำยังไงจะเป็นเพลงสุดท้ายเลยที่เขานึกถึง
แล้วเพลงจะทำยังไงเป็นเพลงที่ผมชอบมากและเป็นเพลงที่ร้องยากมากๆอัลบั้มนี้เป็นถ้าคุณกลับไปเปิดฟัง ร้องยากทั้งอัลบั้ม
อัลบั้มนี้เหมือนมาก่อนการในการแบบ ร้องแบบสับๆสุดยอดซึ่งวันนี้จะมีไหมฮะเพลงนี้จะทำยังไงเนี่ยนอกสคริปต์ผมไม่อยากฟังเองไม่มีอะไรหรอก ผมอยากฟังเอง
วันนี้ซ้อมมาด้วย
ไม่ได้ซ้อม
มาลองดูว่าเวอร์ชั่นทำไมเขาถึงไม่ให้คัตโตะร้องจะทำยังไง
และทำไมไม่ให้พี่ตู่ร้องคำถามโง่
แล้วทำไมไม่ให้ผมร้องคำถามโง่ๆ
คุณมันจะต้องมีท่อนแบบ
โออูโอใช่ไหม
ตอนแรกมันอ๋อ
ลองจินตนาการภาพ พี่ตู่นั่งอยู่บนรถ เป็นผู้คุมนักโทษมาด้วยใน MV แล้วก็ไม่เคยคิดเลย ว่าสักวันจะทำตัว
คุณเป็นตัวสองไหม
คิดว่ามันเป็นเพียงแค่ความฝัน ไม่เคยหวังไม่เคยคิดจริงจัง อะไร แค่แอบหลงรักเธอเล่นๆตามลำพังข้างเดียวในหัวใจ แต่เมื่อมารู้สึกนึกอีกที เมื่อรู้ตัวอีกทีฉันก็รักจนลึก ข้างใน ฉันจะมองหน้าเธอยังไง
ใจข้างในปิดไว้ไม่ต้องเปิดเผยอะไรอะไรที่มีเธอรู้
ฉันจะพูดคุยยังไง
ที่จะไม่ทำให้ใจของเธอพบว่าฉันแอบรักอยู่
ก็จะทำให้เธอลำบากถ้าหากว่าเธอได้รู้ และฉันนั้นควรทำยังไง ถ้าหัวใจของฉัน มันหยุดที่ตัว
อย่าไปพยายามทำสิ่งนั้นเลยครับผม
อย่าไปพยายามอย่าไปพยายาม
มันไม่ใช่เรา
เมื่อก่อนชอบเล่นกันอย่างนี้ตอนสมัย Rhythm and Boy
แล้วทำไมคุณต้องทำหน้าอย่างนั้นเหมือนคุณกำลังล้อเลียนผมอยู่ตลอดเวลา
ผมไม่ได้ล้อเลียนผมตั้งใจร้อง
มันล้อเลียน
พยายามทำคิ้วให้ไม่เท่ากัน
ล้อเลียนล้อเลียน มันล้อเลียนตลอดเวลาจริง
แต่พี่ตู่อะบังคับคิ้วตัวเองไม่ได้จริงๆนะเว้ย
ผมไม่ได้จริงๆครับไม่ได้ตั้งใจที่ไม่ถ้าใครเคยเห็นกล้องพยายามอย่าซูมหน้าผมผมไม่ชอบหน้าตัวเองเลยจริงๆเวลาร้องปุ๊บคิ้วมันจะขึ้นมาไม่เท่ากัน
หมายถึงว่าไงคิว อ๋อ
เขาจะเป็นอะไรไม่รู้คุณเอางี้
คุณมีใครรู้จัก
เดี๋ยวผม
The Rock ป่ะฮะ
รู้จัก
อันนี้ผมไม่เคยเล่าให้ใครฟังเคยเล่าบ้างแล้วแหละแต่ไม่เวทีใหญ่ๆไม่ได้เล่า
อ่า
The Rock ที่
ว่า เราจะเป็น
นักแสดง
นักมวยปั้มนักมวยปั้มด้วย
แต่ก่อนเขาเป็นนักมวยปล้ำมาก่อนแล้วเขาจะมีช่วงหนึ่งที่เขาดังมากๆแล้วเขาจะพูดว่า Can you smell what the Rock is cooking
The Rock is cooking
แล้วเขาจะทำคิ้วแบบนี้แล้วช่วงนั้นผมชอบมวยปล้ำมากๆผมก็เลยพยายามฝึกคิ้วตัวเองให้ทำแบบเขาให้ได้คิ้วยกข้างหนึ่งอย่างนี้
ยอด
แล้วพอทำแล้วมันหยุดไม่ได้ นี่คือเรื่องจริง ไม่กลับมาอีกเลย
กูเพิ่งรู้วันนี้เนี่ยพี่ตู่
จริง
อ๋อ
มาจาก The Rock
นึกว่าไอดอลแบบไมเคิลแจ็คสันอะไรไม่ใช่ The Rock
Dwayne The Rock Johnson
ต้องเป็น The Rock Johnson
ครับ
กล้องตัวหนึ่งนะครับผมขออุทิศเลยนะฮะขึ้นจอไว้ค้างผมนิดนึง
OB นะฮะ
OB
ดู
และล็อกหน้าพี่ตู่ไว้เลยนะครับ
ซูมคิ้ว ซูมคิ้วพี่ตู่ตลอด
ว่าเขาจะบังคับให้คิ้วเขาอยู่นิ่งๆได้หรือเปล่า
อย่า อย่าเดี๋ยวกูไม่มีสมาธิร้อง
จำเนื้ออีก
คราวนี้จะเกรงไปหมดหน้าเกรง จะพยายามบังคับสุดๆอย่า
ผ่านไปแล้วกับเพลงจะทำ
หล่อมาก
หล่อมาก
ต้องระบุด้วยนะฮะเพราะตรงนี้มีคนหล่ออยู่3คน
อ๋อ
คุณแทนนี่เขา
ไม่
ลดน้ำหนักมาเพื่อเชียงใหม่เลยรู้พอจะรู้ไหมฮะ
มีพี่ตู่เป็นไอดอลอยู่เห็นพี่ตู่กินคีนมากๆช่วงหนึ่ง อ่ะเราจะเข้าเพลงต่อไปไหมฮะ
ไม่ก็ได้มั้งครับไม่รู้หรอ
ไม่แล้วครับเราคุยไปเรื่อยนะโอเคเรางั้นเราคุยไปเรื่อยงั้นเรา
โอเคงั้น cancel เพลงต่อไป
cancel เพลงต่อไป
พี่ตู่ไม่อยากร้องละมา
พี่ตู่ไม่อยากร้อง
อ่ะคืออย่างนี้ฮะตะกี้ร้องเพลงจะทำยังไงแล้ว
ครับผม
ไอ้เพลงที่นั่นแหละฮะที่ผมหลุดออกมาผ่าน QC เนี่ยเพลงนี้แหละก็คือ
ครับผม
คุณพี่แทนนะครับเขาก็บอกว่าเฮ้ยโต
ครับ
ถ้าโตได้เพลงนี้โตยึดเลยนะ เพลงนี้แทนชอบมากผมจำได้ว่าผมขับรถอยู่อย่างเงี้ยแล้วผมคุยโทรศัพท์ไปด้วย ตอนนั้นนะแบบแทนเราได้เพลงชื่อคำถามโง่มาแทนบอก ถ้าได้เพลงนี้นะเอามาให้ได้ชอบมากเขาพูดอย่างนี้เลย
คือมันเป็น มันเพลงมันเพราะมากแล้วมันแบบ Lipta Lipta แบบกระจิกกระจักกระจิกกระจักอะไรอย่างเงี้ยชอบ
แล้วเพลงนี้ตอนนั้นมัน featuring กับเกมเกมหนึ่ง
อ่า
เกมชื่อว่า Audition
อะไรแง่
นี่ แล้วเวลาที่ผมไป
เคยเล่นกันหมดเลยเหรอครับ
เล่นไหมครับ
เคยสิโหทุกคนต้องเคย
เกมนี้มันจะเป็นเกมเต้นแล้วเวลากดอ่ะ beat มันจะอยู่ที่67คือเป็น tempo ที่ช้าที่สุดของเกม
เป็นด่านแรก
เป็นด่านที่หนึ่ง และเวลาผมไปร้องตามงาน Star Party อ่ะ เด็กที่เล่นเกมนี้แล้วโตมาด้วยกันตอนเขาแบบเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วอ่ะเขาจะไปยืนกันหน้าเวทีแล้วก็แบบ
ท่านี้พี่ตู่เดี๋ยวตอนที่ร้องเพลงนี้ต้องทำท่านี้นะ
จริง อันนี้คือเรื่องจริง มาเต้นกันอย่างเงี้ยตรงด้านหน้าตอนแรกผมคิดในใจว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาเป็นแก๊งบีบอยเต้นอะไรมาหรือเปล่า
หรอ
จริง
ไม่แต่เพลงจะทำยังไงก็อยู่ในออดิชั่นเหมือนกันป่ะ
ๆก็มีเหมือนกันใช่ไหม
น่าจะมี
ไม่เห็นมีใครเคยมาเต้น อย่างนี้ให้ดูบ้างเลย
มันอาจจะเร็วนิดนึง
อ๋อ
ใช่จุนไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่เต้นไม่ทันกดไม่ทันกดปุ่มไม่ทัน
เต้นยากหน่อยเต้นยาก
อันนี้อาจจะเต้นง่ายหน่อย
อันนี้คือเลเวลที่ง่ายที่สุด เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ร้องกับพี่ตู่นะครับขอเสียงกับพี่ตู่อีกหนึ่งที่
ครับผมขอบคุณครับ
ร้องด้วยกันนะ
ใครเต้นได้เพลงนี้นะฮะยังจำได้อยู่ ลุกขึ้นมาเลยครับลุกขึ้นมาเต้น
พี่ตู่ลองทำท่าตามนะ
ได้ครับ มันดีเนาะใช่ไหม
ในวันที่เขาได้พบกับเธออีกครั้งหนึ่งความรู้สึกลึกซึ้งก็เกิดขึ้นมาโดยทันทีที่ข้างใน ฉันเหมือนวันเก่า เหมือนวันที่เขานั้นเริ่มวันที่เขาเจอกับเธอใหม่ๆและไม่เคยคาดคิดว่าไม่ได้เจอมาตั้งนานและเธอไม่เคยเลือนลางจากหัวใจยังคงแอบหลงรักเธอเหมือนวันก่อนๆจะขอเก็บซ่อนไว้ไม่ไหว มีแค่คำถามโง่ๆปิดบังเรื่องที่ซ่อนในใจ ไม่ได้ลึกไม่ได้ซึ้งไม่ได้ซ้อนความคิดถึงที่เก็บไว้ เธอไปดีไหมเธอไปทางไหน เธอมายังไงมากับใครหรือเปล่าอยากจะพูดคุยกับเธอให้นานที่สุด แต่ก็ไม่มีเรื่องที่จะพูดคุยได้ยาก พยายามคิดสักเท่าไร ก็วนกลับไปได้แค่คำถามเก่า ความรักความคิดถึงที่ลึกซึ้งถูกเปิดเผยและไม่ ในเธอก็ยกมือขึ้นเพื่อดูนาฬิกา แต่ไปมองท้องฟ้าแล้วพูดออกมาว่าถึงเวลาที่ต้องไป อย่างที่ใจเขานั้นบอก ว่าที่จริงเขานั้นอยากอยู่ยืนเคียงคู่กับเธอไกลๆและไม่เคยคาดคิดว่าไม่ได้เจอกันต้องนานและเธอไม่เคยละลานจากหัวใจยังคงแอบหลงรักเธอเหมือนวันก่อนๆจนเขาจะซ่อนไว้ ไม่ไหว มีแค่คำถามโง่ๆปิดบังเรื่องที่ซ่อนในใจ ไม่ได้ลึกไม่ได้ซึ้งไม่ได้ซ้อนความคิดถึงที่เก็บไว้ สบายดีไหมเธอไปทางไหนยังไงเธอมา อยากจะพูดคุยกับเธอให้นานที่สุดแต่ก็ไม่มีเรื่องที่จะพูดคุยได้ยากพยายามคิดสักเท่าไร ก็วนกลับไปได้แค่คำถามเก่า ความรักความคิดถึงที่ลึกซึ้งถูกเปิดเผยและไม่เขา พี่ตู่มาเต้นกัน But you know I still don't know what to say, but you know I still don't know what to say, don't know what to say, don't know what to say, don't know what to say. Oh, สบายดีไหมเธอไปทางไหน เธอมายังไงมากับใครหรือเปล่า อยากจะพูดคุยกับเธอให้นานที่สุด แต่กลับไม่มีเรื่องที่จะพูดคุยได้ยาวพ พยายามคิดสักเท่าไร ก็วนกลับไปได้แค่คำถามเก่า ตัวความรักความคิดถึงสิ่งลึกซึ้งถูกเปิดเผยจากใจเขา
เป็นเพลงที่เหมาะสมแล้ว
ที่จะ
ที่จะให้คาโตะร้อง จริงๆเหมาะสมที่สุดแล้วพี่บอยเลือกมาแล้ว แต่ถ้าเต้นไม่แน่ใจจริง
ไม่น่า
ไม่แน่ใจจริง
โอ้พี่ตู่
ครับ
ผมดีใจนะที่ผมได้เป็นเพื่อนคุณเนี่ย
เหมือนกันครับคุณนี่ก็
มี
ดึง
หลายๆอย่างที่เราผ่านด้วยกันมาเยอะมาก
เช่นได้ไหมฮะเช่น
เช่น
ดีและร้าย นะครับเห็นมาทุกอย่างเหมือนเห็นก้าวเดินของชีวิตกันและกันแล้วคุณก็ได้เห็นด้วย
ใช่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 
นะครับ
คุณเห็นอะไรบ้างครับแทน ผมจำไม่ได้เพลงนี้
เห็นผม จริงๆก่อนที่คัตโตะจะเจอพี่ตู่ผมเจอพี่ตู่ก่อน ที่ LA ตอนนั้นที่พี่ตู่ยังร้องเพลงอยู่ที่อเมริกาผมได้ไปเจอเขาตอนผมอายุมัน
ว้าว
17-18
โอ้โห
แต่ตอนนั้นพี่ตู่อาจจะจำไม่ได้เพราะว่าแบบตอนนั้นเหมือนแบบเจอทุกครั้งก็จะเป็นเรียกว่า ดึกมากแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เมาเขาบอกไปเลยครับ
ใช่ เมา
โตๆกันทั้งนั้น
เมานั่นแหละก็เลยเนี่ยก็เลยได้เจอพี่ตู่ตั้งแต่18ตอนนี้เพิ่ง23ก็5-6
ครับ
ปีเอง
ว้าว
เพิ่งผ่านมาไม่นาน
เพิ่งมาไม่นานนี้
ว้าว
ครับผม
นานมากแล้วนานมากแล้ว
นานนานนานจริงนานจริง
นะครับ
ครับ
มาถึงเพลงสุดท้ายของผมกับพี่ตู่ในวันนี้ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ
อืม
มันมีเพลงอยู่เพลงหนึ่ง ซึ่งผมไม่ได้ฟังมา พี่ตู่ก็ร้องผมก็ร้องบ้าง
อืม
แต่ว่าเพลงนี้เนี่ยอยากร้องคู่กับพี่ตู่ในวันนี้
เพราะว่ามันทำให้เรานึกถึงวันเก่าๆตอนที่เราอยู่ที่เชียงใหม่แล้วเรา นอนดูท้องฟ้าด้วยกัน
เงียบเลย
ไม่เคยมีโมเมนต์นั้นพยายามดึงให้มันเข้าให้มันไป
Topic
คืออย่างนี้ฮะ
ที่ไหนที่มันเข้าเรื่องของเราได้
ตอนที่เราไปทัวร์กันนะต้องยอมรับว่า อัลบั้ม Little Man Boy
นี่เขายังฟังเราอยู่ไหมฮะเนี่ยหรือเขา
แล้วก็เพลงของพี่บอย
ตอนนี้เขาเติมเบียร์อยู่ตอนนี้เติมเบียร์อยู่
อยู่ยังอยู่
เติมเบียร์
คือ เพลงของพี่บอยมีอิทธิพลต่อพวกเรา
เติมมาม่า
ครับ
จริงๆนะครับแล้วก็เพลงนี้เลือกมาเพราะว่าอยากร้องกับพี่ตู่แล้วก็มี arrange หนึ่งที่พี่นพทำไว้ผมชอบมาก มาร้องด้วยกันนะ